แกะกล่อง Lenovo thinkplus x7 หูฟัง Bone Conduction หูฟังออกกำลังกายใส่สบายที่ไม่ต้องยัดเข้าในหูก็ฟังเพลงได้ เป็นไงมาดูกันเลย
และนี่นะครับก็คือ Lenovo thinkplus x7 นะครับหูฟังออกกำลังกายอย่างแท้จริงนะ
พอเราแกะกล่อง Lenovo thinkplus x7 ออกมานะ ก็จะเจอแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวหูฟังนี่คือจะเป็นงานมินิมอลแบบนี้เลยนะ และที่ขาดไปไม่ได้นะครับ เป็นที่ชาร์จแบบคลิปแม่เหล็กแบบนี้นั่นเอง และแน่นอนด้วยความที่เป็นหูฟังแบบ Bone Conduction นะ ต้องบอกเลยว่าใส่สบายไม่เจ็บหูแน่นอน คอยการสั่นของเสียงก็ทำมาจากเหล็กนะครับทำให้เสียงชัดสุดๆไปเลย การเชื่อมต่อก็ผ่านบลูทูธ 5.3 ทำได้รวดเร็ว สัญญาณเสถียรไม่หลุดง่าย ยิ่งเป็นหูฟังออกกำลังกายนะครับ ยิ่งต้องบางเบา และก็ทนถึกยืดหยุ่นสูงแบบนี้นะ ไม่เสียหายง่ายๆครับ แบตเตอรี่การใช้งานก็อึดสุดๆนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 10 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งกันไปเลย แถมยังรองรับกำลังเสียง 360 องศารอบทิศทางอีกด้วยนะ แน่นอนหูฟังดีๆ แบบนี้ ราคาก็มิตรภาพสุดๆนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะ
นี่นะครับหลังจากที่เราได้สวมใส่ Lenovo thinkplus x7 นะครับ มันจะเป็นหูฟังแบบ bone แบบนี้นะ สังเกตเขาไม่ได้ใส่ลงไปในหูนะครับ เพราะว่าเสียงที่ผ่านเข้าไปในหูของเราเนี่ยผ่านกระดูกนะครับ ไม่ได้ผ่านรูหูนะเหมาะมากๆกับสายออกกำลังกายนะครับ เพราะว่ามันไม่หลุดนะครับ แล้วมันใส่สบายมากๆนะ เหมือนกับคล้องแค่นี้เอง และเสียงก็ดีสุดๆด้วยนะครับ
สำหรับการเชื่อมต่อนะก็ง่ายสุดๆนะครับ เราก็แค่เปิดบลูทูธเราก็จะเจอ thinkplus x7 แบบนี้นะครับ ก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะ ง่ายจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นหูฟัง Bone Conduction นะครับ ที่ราคาไม่แรงราคามิตรภาพสุดๆนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าเสียงเบสลงลึกกระแทกใจเสียงกลางใสสุดๆนะครับ ใครที่กำลังลองหาหูฟังใส่สบายไม่เจ็บหูนะครับ ซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ